สวัสดีค่ะ หนิง Karmic Kensho ค่ะ พบกันในรูปแบบของ podcast นะคะ ใน episode ที่หนึ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของถอดรหัสลับตัวเลข ตอนลักษณะหรือบุคลิกของคนตามเลขวันเกิด หนิงก็จะพูดไล่เรียงไปตั้งแต่คนเกิดวันที่หนึ่งจนถึงเกิดวันที่สามสิบเอ็ดเลยทีเดียว ในเรื่องของเลขวันเกิดนะคะ ก็จะบอกถึงความสามารถพิเศษ หรือบุคลิกเฉพาะนะคะให้คุณสามารถเข้าใจผู้คนเข้าใจคนรอบข้างได้นะคะ แล้วก็เป็นการที่ช่วยบอกวิธีการหรือ เอ่อ หนทางให้กับคุณในการดำเนินชีวิตตามเส้นทางที่คุณต้องการได้ เชิญรับฟังกันเลยนะคะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังจิตที่เข้มแข็งนะคะ คุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณมีความคิดสร้างสรรค์สูง ใจของคุณนะคะ อาจจะเห็นเป็นวิชั่นนะคะ หรือว่าเป็นภาพ คุณสามารถดึงข้อมูลหรือความคิดได้จากท้องฟ้าหรือจินตนาการที่คุณมีในหัวนะคะ สัญชาตญาณของคุณคือของขวัญ พร้อมกับแรงผลักดันอันทรงพลัง ในการรู้จักความเป็นหนึ่งเดียวของสรรพสิ่งคุณได้รับแรงผลักดันนะคะ จากจิตวิญญาณ และปรัชญานะคะ คุณค่อนข้างเชื่อมโยงนะคะ กับกองกำลังจักรวาล หรือสิ่งที่ใหญ่กว่า หรือสิ่งเหนือธรรมชาตินะคะ บางคนเชื่อว่าการมีความคิดที่ดี หรือการมีความคิดที่เฉียบแหลม การค้นพบเป้าหมายนะคะ ที่เป็นเหตุเป็นผลมาจากพลังอันยิ่งใหญ่คุณมีแนวโน้มนะคะ ที่จะกำหนดวิถีชีวิตนะคะ จากการถูกดลจิตดลใจอะไรบางอย่างนะคะ มากกว่าการที่มานั่งคิดไต่ตองคำนวณ ในระดับหนึ่ง คุณรู้ว่าโชคชะตาของคุณ อาจจะมีสิ่งที่สำคัญกว่าเป็นตัวกำหนด คุณมักจะเป็นคนที่เริ่มต้นช้านะคะ บางคนอาจจะเริ่มตอนอายุ สามสิบ ต้นๆ จนถึง สามสิบ กลางๆระหว่างทางนั้นนะคะ คุณอาจจะใช้เวลาหลายปีในการฝึกฝนเรื่องของการงาน หรือการพัฒนาทักษะของคุณอย่างช้าๆ ช่วงเวลาก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดกับความก้าวหน้า หรือการที่รู้สึกขาดหายในบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่คุณจะผ่านพ้นไปได้ก็คือศรัทธานะคะ ที่จะเป็นตัวช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณ เมื่อคุณทำงานนะคะ คุณจะมีความรับผิดชอบในหน้าที่ค่อนข้างสูง และเชื่อว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณต้องทำมากมาย เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้วิจารณญาณและการพัฒนาศักยภาพในตัวเองของคุณ เปรียบเสมือนกับต้นไม้นะคะ ที่ต้องการเติบใหญ่ คุณก็ต้องพัฒนาความลึก ก็คือการที่มีรากนะคะ ที่ขยายตัวหรือว่าลงลึกเพื่อที่ต้นไม้นั้นจะแผ่กิ่งก้านได้กว้างขึ้น คุณมีสัญชาตญาณนะคะ ที่พัฒนาได้ดี บางครั้งเป็นที่ปรึกษาที่ดี คุณมีพรสวรรค์ในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน หลายคนชื่นชมคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว ด้วยวิสัยทัศน์ หรือการที่คุณสามารถรับความอ่อนไหวจากธรรมชาติได้ทำให้คุณแปรเปลี่ยนเป็นอิทธิพล ที่ได้รับจากสิ่งรอบตัวได้ง่ายเช่นกัน คุณรักความสวยงาม รักความสามัคคี ความเป็นพวกพ้อง การมีปฏิสัมพันธ์กับสังคม หรือการได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก บางครั้งนำมาซึ่งความสุขและความเศร้าอย่างสุดขั้ว ซึ่งทำให้คุณเจ็บง่าย หรือเกิดอ่อนไหวง่ายเกินไป ความรู้สึกหดหู่ขาดความมั่นใจในช่วงเวลาที่คุณมืดมนสามารถเกิดขึ้นได้ คุณเป็นคนมีความสามารถ มีความว่องไวในการรับรู้ความรู้สึก ทั้งนี้คุณเป็นคนถ่อมตัวอย่างมีชั้นเชิง มีความสุภาพ เมื่อมีการทำงาน คุณจะมีความสามารถในการโน้มน้าวใจ ซึ่งทรงพลังมากทีเดียว ความอ่อนไหวต่อผู้อื่นสูง ทำให้คุณเห็นอกเห็นใจ เป็นคนใจดีและอ่อนโยน คุณมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จ ตราบเท่าที่คุณไม่ยึดติดกับตัวเอง คุณจะมีเทพเจ้าที่คุ้มครองอยู่ หรือมาจากวิถีแห่งการช่วยเหลือผู้อื่น การถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารที่ยิ่งใหญ่ เหล่านี้คือพรที่คุณได้รับ เพื่อเผยแพร่ให้กับสังคมที่คุณต้องการ สรุปแล้วคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ คุณเป็นคนที่อ่อนไหวง่าย แล้วก็ดึงดูดเรื่องของสรรพสิ่งรอบตัวนะคะ คุณสามารถเชื่อมโยงได้กับจักรวาล อาจจะเริ่มร้องไห้ได้ง่ายนะคะ เมื่อเจอเรื่องราวซึ้งๆ หรือการรับชมภาพยนตร์นะคะ ที่สะเทือนใจ คุณอาจจะแสดงความรู้สึกได้ไม่เก่งนักนะคะ ทั้งนี้คนเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ก็เหมาะกับงานดูแลสิ่งของหรือผู้คน การให้บริการผู้คนอาจจะทำให้คุณมีความสุขได้ ฟังจบแล้วนะคะ ถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเลขวันเกิดของคุณนะคะ สามารถแชร์ลงที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ